รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดูดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าหายหน้าหายตากันไปนาน
อืม
หลายเดือนเลย
ค่ะ
ค่ะ
กี่เดือนจำได้ไหม
สี่ได้ไหมคะ สักสี่เดือน
เออสี่แต่ไม่ได้ทำรายการนี้ประมาณห้าเดือน
ค่ะ
อืม
นะห้าเดือนเลยวันนี้ก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็คือดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลายคนถามกันเข้ามามากเลยนะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์จะเริ่มเมื่อไหร่นะ จะทำเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
และมีบางคนที่ไม่รู้ด้วยอาจารย์หายไปไหน
บางคนงงเอ๊ะทำไมมีแต่พี่หน่อย
เออ บางคนงง เออ
นะคะ
แล้วทำไมอาจารย์ผมเป็นอย่างนี้ เออ คืออาจารย์ไปบวชมานะอาจารย์ไปบวชตั้งแต่ประมาณเดือนกันยานะครับ
ค่ะ
ไปบวชอยู่ที่ถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิเลยนะ บวชก็ประมาณสี่เดือน แล้วก็เพิ่งลาสิกขามาเมื่อมกรานี้
ค่ะ
ค่ะ
นะ เสร็จกลับมาก็คิดถึงทุกท่านนะครับ ก็เลยมารีบทำดวงประจำปีก่อนเลย เพราะว่าหลายท่านก็ถามกันเยอะเลย
ค่ะ
พอไปดูใน ไลน์ แอดเนี่ยถามกันว่าปีเสือจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะ เสือดุไหม หรือเสือทอง
ปีนี้เป็นไงคะอาจารย์
นะ น้องต้าก็ยังมาถามเลยบอก
อ่า
ตกลงเสืออะไร
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
เพราะว่าได้ยินมาว่าบางคนบอกเป็นเสือดำ
อ่า
เสือทองสรุปแล้วเป็นเสืออะไรเสือ
เออเออเสือไม้ เสือน้ำ เสืออะไรนะ
อ่า
อ่า เอาเป็นศาสตร์ของอาจารย์แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในปี สองห้าหกห้า นี้เนี่ย เรียกว่าจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วเป็นปีที่เรียกว่าเป็นความมงคลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะ เลขห้านี่เขาเรียกว่าเป็นประธานสุภเคราะห์ เลขหกเนี่ยเขาเรียกว่าประธานโภคทรัพย์
ค่ะอาจารย์
นะห้าหกห้าคือสองห้าหกห้า
ถือว่าดีใช่ไหมคะปีนี้อ๋อ
ดีปีนี้เป็นปีที่ดีนะ
อ่ะ
และจะมีการเปลี่ยนแปลงส่วนจะตอบคำถามว่าเสืออะไรอาจารย์จะบอกว่ามันเป็นเสือดุ
เสือดุ
อืม
ดุนี่ดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
ดุร้ายแรงเออดุ
คือไม่ดีเหรอคะ
ดุร้ายแรงแต่จะทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมไง
อืม
อืม
เออแต่ก็คืออันนี้ตอบคำถามก่อนเพราะหลายคนบอกเสืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
นะของอาจารย์ดูแล้วก็เป็นเสือดุเรียกว่าเป็นปีแห่งความสุดขั้ว
ค่ะ
สองขั้วเลย
อืม
อ่าสองขั้วเลยนะ
คั่วอะไรคะอาจารย์
ดีก็ดีสุดไปเลย
อื
อืม
ม
แย่ก็แย่สุดไปเลย
เดี๋ยวมา
ค่ะ
เออมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วปีนี้เนี่ยเรียกว่าไอ้สุดขั้วสองข้างเนี่ยมันเป็นยังไงคือสมมุตินะถ้าแล้งมันก็จะแล้งเลย
ลุ้นว่าลัคนาไหน
ค่ะ
พอจะมีน้ำมันก็จะท่วมไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันไม่มีตรงกลางเลยปีนี้
อื
ค่ะ
นะ
ม
แล้งก็แล้งสุดๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้งตั้งแต่กลางมกราเป็นต้นไปมกรากุมภาเนี่ยจะเริ่มแล้งกันแล้ว
ค่ะอืม
นะพอแล้งก็สุดๆแล้วพอมีน้ำก็ดันท่วมเลยคราวนี้เออ
ค่ะ
หรือใครจะรวยก็รวยไปเลยเป็นเศรษฐีไปเลย
อ๋อ
ส่วนใครพลาดพลั้งก็จนเลยปิด
อืม
อืม
บริษัทกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้ซะแล้วว่ามีลัคนาไหนบ้างนะคะ
เออมันเป็นขนาดนั้น อ่า นะ
อืม
แล้วก็มีหลายลัคนาที่จะดีเดี๋ยวเราจะดูเจาะให้ทีละลัคนาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เทปนี้เราจะลงใกล้ตรุษจีน
ค่ะ
ค่ะ
นะอาจารย์ก็เลยจะไปดูแบบดวงจีนมาให้ด้วย
อืมดีค่ะ
นะ ว่ามันเป็นยังไงเสือมันเป็นยังไงแต่ปีนี้นะครับเรียกว่าเป็นปีเสือดุแล้วก็จะมีธาตุน้ำที่จะส่งกำลังให้นะ
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์
คนที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยจะดีที่สุดเลย
ปังปุริเย่เลยใช่ไหมคะ
ปู
เจ็ดแปด
อาจารย์
รีเย่
ยังไงคะอาจารย์
เอออ่ะสมมติสองห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อื
สองห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ม
สองห้าหนึ่งแปดอะไรเงี้ย
ลง ลงท้ายด้วยเจ็ดแปด
ลงค่ะ
เจ็ดกับแปด
เป็นเป็นพศนะคะไม่ใช่คริสตศักราชใช่ไหมคะ
อ่านี่ครับว่าดีอันดับที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะมันเป็นยังไงคือขึ้นอย่างเดียวเลย
ค่ะอาจารย์
อืม
ล้นโอ่งล้นอ่างกันเลย
ค่ะ
นะล้นโอ่งล้นอ่างนะเพราะว่า
อันนี้เหลือกินเหลือใช้
พลังน้ำเขาจะส่งผล
ค่ะ
ค่ะ
นะให้คนที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยนะจะดีมากๆขึ้นอย่างเดียวขยายได้เหลือเก็บเติบโตอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือดีอันดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ดีอันดับสองก็คือคนที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลขห้าเลขหก
สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
สองพันห้าร้อยห้า
เอออย่างนี้นะ
ยี่สิบห้าสามห้าสี่ห้า
ค่ะ
อ่าประมาณนี้
อย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
อืมค่ะ
เลขห้าเลขหกก็เขาเรียกว่าเต็มพอดี
ค่ะ ค่ะ
นะน้องต้าในเกิดปีอะไรยังไม่ให้ดู
ค่ะ สองห้าสามสามค่ะอาจารย์
สามสามยังไม่ถึงเดี๋ยวมาลุ้น
เลขสามเหรอ เลขสามใช่ไหมเอาพี่หน่อยเกิดปีอะไร
สองศูนย์
สองศูนย์เลขศูนย์
เดี๋ยวมาลุ้นว่าระหว่างเลขสามกับเลขศูนย์
เออ อันนี้เอากลุ่มดีก่อนนะกลุ่มดีดีอันดับหนึ่งคือเจ็ดแปด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดีอันดับสองคือห้าหก
ค่ะ
ห้าหก
ดีอันดับสามหนึ่งและสอง สองห้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยสองห้าหนึ่งสองอย่างเงี้ยนะ
อืมค่ะ
อืม
นี่คือดีอันดับสามดีอันดับสามจะชุ่มชื่นชุ่มชื้นนะน้ำเข้าไปเสริมพลัง
ชุ่มฉ่ำ อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคไหมที่เหลือคือ
<laughs> อดและอดอดปีนี้
ที่เหลือคือเปลี่ยนแปลงชีวิตจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อเป็นช่วง
อาจารย์ไม่ใช้คำว่า
ค่ะ
เปลี่ยน
แย่หรือตกนะแต่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่มันจะเปลี่ยนยังไงก็คือให้ให้ถามตัวเองอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่ะ
สมมุติ เลขเก้ากับเลขศูนย์
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอันดับที่หนึ่งเลย
อืม ค่ะ
เลขเก้ากับเลขศูนย์นะพี่หน่อยเลขอะไรนะ
ค่ะ เลขศูนย์
เลข
เลข
ค่ะ
ศูนย์ใช่ไหม
สูตรของพี่หน่อยค่ะ
ถ้าปีที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองแย่ มันจะดี
แย่ อ๋อ
แต่ถ้าใครที่ปีที่ผ่านมารู้สึกว่ามันดี
อืม
จะแย่
มันจะแย่
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะมันจะมันจะเป็นอย่างนี้แบบฟลิปฟลอปเลยนะมันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้นะเก้าศูนย์นะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือเปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งเลยชีวิตจะเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
แน่นอนนะถ้าพี่หน่อยคิดว่าไม่ดีนะปีนี้สงสัยเป็นเศรษฐีนี
อ่าแสดงว่า
อืม
นะ
ดี
<chuckles>
เออนะ
ค่ะ
สามสี่เปลี่ยนแปลงอันดับสอง
ค่ะ
นะ หน้าอะไรนะเลขสามเหรอ
เลขสาม
เลขสามค่ะอาจารย์
มันก็จะเปลี่ยนแปลงไง
ค่ะ
ปีที่แล้วรู้สึกดีหรือ ไม่ดี
ไม่ดีค่ะอาจารย์
ไม่ดี ปีนี้มันจะดีเลย
อ
อ
เอื
ื
ม
อโอเคไหมใช่ไหม
มค่ะ
สาธุสาธุ
มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอออันนี้เขาเรียกว่าเป็นปีเสือดุที่
อืม
จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะในประเทศไทยเองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดความวุ่นวาย นะ จะเกิดสงครามทางความคิด
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าแรงมากๆก็สงครามกลางเมืองได้เลยนะ
อื
อืม
มันขนาดนั้นเลยนะ
มค่ะ
ปีนี้ตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไม่ตรงกลางอ่ะมันจะตีกัน
ไม่บวกก็ลบ
เออมันมันจะแบบสุด
ค่ะ
สุดขั้วเลยใช่ไหมคะค่ะ
ขั้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไป
ค่ะ
สุดขั้วสองข้างเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
นะแต่ใครฟังแล้วไม่ต้องตกใจนะเพราะอันเนี้ยมันคือดาวจรนะ
ค่ะอาจารย์
อืม
คำว่าดาวจรก็คือเป็นดวงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าณปัจจุบันคือผมใช้โหราศาสตร์ไทยนะ
ค่ะอาจารย์
แต่เวลาที่เราจะดูกันเนี่ยให้เป๊ะเป๊ะเพราะเดี๋ยวบางท่านบอกโอ้ยไม่เห็นจะเหมือนเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
สาเหตุมันก็คือดวงดาวในชะตากำเนิดของแต่ละท่านเนี่ยมันไม่เหมือนกันในวันที่เราจุติเกิดขึ้นมาเนี่ย วิธีของโหราศาสตร์ไทยก็จะบันทึกไว้เลยว่าอาทิตย์กำเนิดอยู่ตรงไหนอาทิตย์จันทร์อังคารพุธมันโคจรอยู่ไหนมันจะ
อืมค่ะ
memory เก็บเอาไว้ทันทีอันนั้นเขาเรียกว่าดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ
ถ้าใครอยากรู้เป๊ะเป๊ะเลยต้องทำยังไงครับต้า
ค่ะ ก็อย่างที่ต้าทำไปค่ะ ตอนนี้ต้าก็เอ่อจองตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์ไปแล้ว
ตรวจสุขภาพดวงเลยนะเออ
ค่ะ อืม
<laughs> ค่ะ
ดีมากเลยเพราะว่าอันนี้อาจารย์ก็ใช้หลักวิชา
ค่ะ
นะเรียกว่าจะตรวจนพเคราะห์เสวยอายุให้จะ
ค่ะ
อืม
ตรวจแบบละเอียดเลยเหมือนเหมือนเวลาเราปีหนึ่งเราตรวจสุขภาพสักครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจาะเลือดออกมาแล้วตรวจละเอียด
อาจารย์ อืม
อันนี้ตรวจสุขภาพดวงประจำปีก็จะตรวจละเอียดยิบเลย
อ่ะอย่างของหน่อยเนี่ยมันเป็นตกที่ศูนย์ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์บอกว่าดีมาก
ใช่เปลี่ยนแปลง
เราจะต้องมาเช็คว่าปีเนี้ย
ต้องเช็ค
ดวงเราดีแล้วต้องมีเพิ่มอะไร
ถ้ารู้ว่าจะดียังไงก็ต้องรีบเสริมเลยไง
ค่ะ อืม
ค่ะอืม
อ่าประมาณนี้นะต้องเรียกว่ามาตรวจสุขภาพดวงประจำปีกัน
แล้วก็ท่านที่ดวงไม่ดีก็อย่าลืมตรวจด้วยว่าไม่ดีเพราะอะไรนะคะเราถึงจะได้ไปแก้ยังไง
จะแก้ยังไง
อืมค่ะ
นะคะ
จะมีวิธีการบอกหมดนะ
ค่ะ
แล้วแล้วในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเรียกว่าจะมอบวัตถุธาตุมงคลเป็นที่ระลึกนะเรียกว่า
ค่ะ อันนี้เรามีทั้งหมดสามแพ็กเกจไหมอาจารย์
พุทธคุณเก้าจะมอบให้
ค่ะค่ะ
นะแต่ไม่ได้มอบทุกแพ็กเกจนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ร้อนวิชานะเพิ่งเรียนวิชามาเดี๋ยวจะปลุกเสกให้แบบพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี
ท่านใดอยากทราบแพ็กเกจนะคะมีกี่แพ็กเกจแล้วก็เท่าไหร่บ้างนะคะติดต่อมาที่ Line at opendao หรือว่าติดต่อที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ มีจำนวนจำกัดนะคะรีบๆนะคะเดี๋ยวหมดก่อนนะ
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุสุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์ พร้อมรับวัตถุธาตุมงคลที่ระลึกเสริมชะตาตลอดทั้งปีเจริญพุทธมนต์และบรรจุพลังพุทธาคมพิเศษจองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ Line at opendao หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับดวงในปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนี่ยปกติถ้าดวงประจำปีเนี่ยผมจะใช้ดาวแค่สี่ดวง
ค่ะ
นะแค่สี่ดวงนะดาวใหญ่ก็จะมีดาวมฤตยูจะอยู่ในราศีเจ็ดปี
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสจะอยู่ในราศีหนึ่งปีดาวพระเสาร์จะอยู่ในราศีเนี่ยสองปีครึ่งแล้วก็ดาวพระราหูนะปกติจะใช้สี่ดวง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ปีสองห้าหกห้าเนี่ยมันมีความพิเศษ
ยัง
มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความรุนแรงนะแล้วเกิดการเปลี่ยนขั้ว
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนขั้วอย่างเมื่อกี้ที่บอก
ค่ะ
ดีก็จะแย่แย่ก็จะดี
อืม
นะมันจะมีอีกสองดวงเพิ่มขึ้นครั้งนี้จะใช้หกดวงก็คือจะมีดาวพระอังคาร
อืม ค่ะ
เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดาวพระเกตเพิ่มเข้ามานะอันนี้
อืม
อืม
ดาวพระอังคารกับดาวพระเกตเนี่ย จะเป็นตัวแปรสำคัญเลย
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับเพราะดาวมฤตยูนะอยู่เจ็ดปีเนี่ยจะมีการ เปลี่ยนราศีคือย้ายราศีนะ
อืม
ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดกันยาฉะนั้นชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยที่เคยบอกว่าโอ้โหดาวมฤตยูอยู่ในดวงชะตามาเจ็ดปีแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงผกผันคราวนี้เตรียมเพได้เลยดาวมฤตยูจะย้ายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีดาวพระราหู
ค่ะ
จะย้ายวันที่ยี่สิบเก้ามีนา นะย้ายนะคือเคยได้ยินไหมราหูเข้าอย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
หนักไหมต้า
หนักค่ะ <laughs> หนัก
หนักไหม
อาจารย์ระหว่างราหูราหูกับพระเสาร์อันไหนหนักกว่ากัน
ถึงกระเซเลยนะต้า ใกล้เคียงกันเลยล่ะ
โอ้พอๆกัน
นะเออ
อืม
สะบักสะบอม
ถามต้าเซเลยไหม
ล้มเลยค่ะ
พี่หน่อยเซไหม
โอ้ยหน่อยแบบว่า
เออนะ
ค่ะ
สองคนที่หัวทิ่มกันไปเลยนะเออคนนี้พระเสาร์เข้า
สะบักสะบอม อ่า
คนนี้ราหูเข้าเออ
ถึงถึงถามว่าระหว่างบางคนบอกว่าราหูจะดูไม่รุนแรงเท่ากับพระเสาร์
ก็ ก็เซทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออนะฉะนั้นคราวนี้ ดาวพระราหูที่เดิมอยู่ที่ ราศีพฤกษ์นะจะย้ายไปที่เมษ
ค่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเมษตกใจว่าเอ้า ดาวมฤตยูเพิ่งย้ายแล้วราหูจะมาเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่ะก็เดี๋ยวฟังกันนะครับแล้วก็จะมีดาวพระพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์ก็จะย้ายอีกเหมือนกันแปดเมษาจะย้ายไปอยู่ที่มีน นะตรงเนี้ยมันมันจะมีความเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสองครั้ง
ค่ะอาจารย์
สองครั้งเลยนะฉะนั้นเตรียมตัวใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่เคยติดตามกันมาตลอดอาจารย์บอกให้เตรียมซื้อหุ้นเดือนไหนครับ
มีนาค่ะ
อืมจ้องไว้เลย
<laughs> นะเอาจำให้ดีนะ
ค่ะ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบสองมีนา ถึงสิบสี่เมษายน
อืมค่ะ
ฉะนั้นช่วงมีนากับเมษาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วในครั้งนี้ ใครที่เตรียมซื้อหุ้น ก็มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลย
อันเลยนะอาจารย์
ช้อนเก็บ
จัดเต็มเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> มันอาจจะตกกันทุกทั้งกระดาน
อันนี้ ทุกลัคนาไหมอาจารย์
ทุกลัคนาอันนี้ทุกลัคนาอยู่
ค่ะ
อ๋อมีแนวโน้ม
อันนี้กำลัง
อืม
เป็นในทางที่ดี
อันนี้พูดพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงก่อน
ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์
นะความรุนแรงนะครับ มันจะเกิดช่วงเดือนมีนากับเมษาโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสองมีนาถึงสิบสี่เมษาอันนี้ก็เรียกว่าอังคารแรงนะส่งกำลังนะแล้วพระอังคารเนี่ยไปเจอกับพระเสาร์พอดี
ค่ะ ค่ะ
นะเจอกับพระเสาร์พอดีมันมันอยู่ในช่วงแรงมากแล้วพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วยนะ อีกช่วงหนึ่งแรงแรงหนักหนักนะ กรกฎากับสิงหา
กลางเดือนกลางปี
จะแรงสองช่วง
อืม
นะแรง
ค่ะ
ค่ะ
สองช่วงคำว่าแรงมันก็จะแรงหลายด้านเลยนะแรงหลายๆด้านเลยความวุ่นวาย ภัยพิบัติอะไรต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะในช่วงสิบแปดกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหา
ค่ะ
นะอันนี้จะแรง
ค่ะ
นี่นี่คือช่วงแรงนะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ชมคลิปอยู่ก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวอะไรก็คือในช่วงเวลานั้นก็สงบจิตสงบใจอยู่บ้านหรือไม่
ค่ะ
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ก็ไป เออไปปฏิบัติธรรมเลย
ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะเพราะมันเป็นช่วงที่
ทำบุญ ค่ะ
แรงมาก
ค่ะ
นะแรงในรอบแปดสิบสี่ปี
โอ้โ
แปดสิบ
นะ
ห
สี่เลยเหรอคะอาจารย์อืม
แปดสิบสี่คือตำแหน่งตำแหน่งของดาวพระเสาร์กับดาวมฤตยูเนี่ยถ้าจะมาอยู่กันแบบนี้ตั้งฉากกันแบบนี้อีกเนี่ยมันมันต้องรออีกโอ้ไม่รู้กี่ร้อยปี
ค่ะ
นะแต่ในตำแหน่งตอนนี้ดาวพระเสาร์
อืมค่ะ
ไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมังกร
ค่ะ
นะดาวมฤตยูไปอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยมันตั้งฉากกันดาวมฤตยูก็เปรียบเสมือน
ค่ะอาจารย์
เป็นดาวบับเคราะห์นะส่งผลทางร้ายอย่างเงี้ยนะครับส่งผลทางร้ายดาวพระเสาร์ก็เรียกว่า
ค่ะ
ให้ผลที่หนักหน่วงนะในเรื่องของความทุกข์อย่างเงี้ยนะดาวพระราหูเองก็ให้ผลที่ เรียกว่าความหลงความมัวเมาลุ่มหลงรุนแรงเสียใจอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เออหนักไปก็ได้ <laughs> พอมีบ้างนะ อ้าว อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะ ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้แต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะ พอดาวเหล่านี้เขาขยับเขยื้อนกันแล้ว ในช่วงเวลาที่ผมบอกไปเนี่ย สองจังหวะเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะ ชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะ
อืมค่ะ
เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ก่อนที่เราจะไปดูดวงนะคะ
ในแต่ละลัคนา
ในแต่ลัคนา สิบสองลัคนา
ค่ะ
อืม
อ่า ลัคนากับราศีมันมีความแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ตารู้ไหม
ไม่รู้ค่ะอาจารย์
ไม่รู้เลยเหรอ
ค่ะ
คืออย่างนี้ ราศีเนี่ยเราก็จะดูที่เดือน เดือนเกิด
ค่ะ
อย่างต้าเกิดเดือนอะไร
ค่ะ ตุลาค่ะอาจารย์
ตุลา
ค่ะ
ถ้าระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา ก็จะบอกว่าเป็นราศีตุล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
แต่ถ้าผูกลัคนา ผูกลัคนานะ เราจะต้องใช้ห้าอย่าง วันที่เกิด ปีเกิด
ค่ะ
เวลาเกิด สถานที่เกิด วันที่เกิด
ค่ะ
อย่างนี้เลย
อืม
ห้าอย่าง
ค่ะ
มันจะมีความแม่นยำกว่า อย่างของต้าเนี่ย พอผูกลัคนาปุ๊บ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นพิจิก
อืมค่ะ
เห็นไหม
ซึ่งไม่ใช่ตุล
อาจารย์
เห็นไหม แต่ถ้าต้า
อ๋อค่ะ
อ่า
ถ้าต้าไปดูตุล
ค่ะ
เนื้อหาของตุลกับเนื้อหาของพิจิก มันอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่า
นี่คือคำว่าลัคนา
อืม
บางคนเข้าใจผิด
อืม
ค่ะ
บอกว่าตุลดวงไม่ดี พอมาดูของเขาปุ๊บ
อืม
อ้าว ดวงดีนี่มาดูที่ลัคนา
อืมนั่นแหละ นี่คือ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะดูเนี่ย เราก็เลือกดูที่ลัคนา
ค่ะ
จะมีความแม่นยำ
ค่ะ
เพราะว่าการผูกลัคนาเนี่ย ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เราจะยึดอาทิตย์กำเนิดเป็นหลัก
ค่ะ
ค่ะ
นะ วันที่เราจุติเกิดเนี่ยแหละ วันที่เราเกิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ลืมตาดูโลกปั๊บ ดวงดาวอยู่บนท้องฟ้ายังไงก็จะ memory เอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเรียกว่าดาวในชะตากำเนิด
ค่ะ ท่านใด
ค่ะ
เราเลยต้องใช้วันเดือนปีเวลาสถานที่
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้เลย
เออ ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนา อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ Open Down ก็ได้ สอบถามเข้ามาหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ
อืม พิมพ์ใต้คอมเมนต์อืม
ส่งมา สาม อย่างด้วย ห้า อย่างด้วยกันด้วยนะคะคือ
อืม
วันที่เกิด เดือนเกิด ปีพศเกิด เวลาเกิด หรือว่าจังหวัดด้วยก็ได้
อ่า สถานที่เกิด
อันนี้ ให้ครบ ห้า อย่างนะคะเดี๋ยวทาง
อืม
อืม
แอดมินหรือว่าทางทีมงานเราจะดูให้
จะดูให้ฟรี
ค่ะ
ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ่า
เพราะว่าถ้าดูในราศีจะไม่มีความแม่นยำ แต่ถ้าเป็นลัคนาจะแม่นยำกว่านะคะ
อ่า อ่า คราวนี้มาดูว่าดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไง
ค่ะ
มาติดตามชมกันเลยครับ ลัคนาสิงห์ปี สองห้าหกห้า นะครับ เรียกว่าชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ย ปี สองห้าหกห้า ก็เป็นปีทองอีกปีหนึ่งของคนที่ลัคนาสถิตสิงห์เลย
ค่ะ
จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสแบบฟุกๆในทุกๆเรื่อง
อืม
ทั้งฟุกๆในงานฟุกๆในเงินด้วย
ค่ะ
นะ มันจะมี มีสิ่งที่เรียกว่าบุญจะส่งผล
ค่ะ
ใครที่ทำบุญมาดีแล้ว ใครที่สะสมมาดีแล้ว ปฏิบัติมาดีแล้ว ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า จะเสริมชะตานะจะส่งเสริมชะตาเลยนะแล้วบางคนนะมีโอกาสส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ ส่งลูกไปเรียนต่างถิ่นต่างที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเติบโตขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่ว่าจะได้เงินแบบฟุกๆเนี่ยค่ะอาจารย์แสดงว่าการเงินของเอ่อลัคนาราศีสิงห์จะดีใช่ไหมคะ
อืม ดีดีมากการเงินเนี่ยนะคือเรียกว่าจะได้มาจากงานทำงาน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าอยากได้เงินเยอะต้องทำงานให้มากกว่าหนึ่งอย่าง
ค่ะ
นะทำอาชีพเสริมอะไรได้เสริมอะนะ
เรียกว่าทำแค่งานเดียวไม่ได้
เออแบบแบบตากลางวันทำงานกลางคืนไปขับแก๊ป
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือไปเป็นยามอะไรอย่างเงี้ยเออไปเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยเออได้ทุก
ค่ะ
ดึกๆมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง เออคือคือ
ค่ะ
ค่ะ
คือเฝ้าซีรีส์เกาหลีอยู่
ค่ะ
คือนั่งเฝ้าซีรีส์เกาหลีเอออย่างเงี้ยคืออยากได้เงินมากเงินจะมาจากงานก็ทำงานหลายๆอย่างมันก็จะมีโอกาสได้เงินได้ทุกงานที่เราไปจับเลยจะมีเงินที่คล่องตัวนะขยันมากรวยมากแล้วก็จะได้เงินมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วด้านการลงทุนล่ะคะอาจารย์
การลงทุนนี้อันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยนะครับปัตตนิมาเป็นสุภะอิทธิพลของดาวพระราหูที่จะย้ายเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนานะดาวพระราหูเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของความมัวเมาลุ่มหลง
ค่ะ
โลกแห่งมายาหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆล้ำๆนะ
ค่ะ
หรืองานเทาๆก็ได้
เงาเทาๆนี่คือ
งานเทาๆคืออะไรคะอาจารย์
<laughs> เออเนี่ยเราก็ไปลงทุนเปิดแบบว่ายังไงดี <laughs> งานเทาๆ
เทาๆเอาเอาเป็นว่ารู้กันว่าเทาๆเนาะไม่ขาวแล้วก็ไม่ดำอยู่กลางๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออะไรอย่างนี้นะ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆหาเทรดอะไรมาขายแปลกๆเทคโนโลยีล้ำๆก็อย่าผิดกฎหมายสิ
แต่ว่าไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะอาจารย์เทาๆเอออย่า
ค่ะ
ต้องอย่าผิดกฎหมายดิ
ผิดกฎหมายนะคะเทาๆแต่ว่าไม่ผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายก็ตัวใครตัวมัน
ค่ะ
<laughs> อาจารย์ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว พอดูฟังอาจารย์ปุ๊บเอ้าไปทำเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
เออคือคืออันนี้มันเป็นโอกาสในเรื่องของดวงดาวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่ล้ำสมัยอะไรที่เราจะทำอย่างเงี้ยคริปโตเคอเรนซีมันก็แปลกใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ใครไม่เคยได้ยินใครไม่เคยทำก็ต้องลองดูการลงทุนแบบนี้มันจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะเงินแล้วลงทุนแล้วแล้วก็การงานล่ะคะอาจารย์
อืม การงานจะมีความเติบโตแบบฟุกๆนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูที่จะเข้าไปสู่เรือนการงาน
ค่ะ
บางคนที่เป็นพนักงานอยู่จะอยู่ดีเติบโตเป็นหัวหน้าหรือพนักงานออกไปเอาไอ้นี่ขึ้นมาแทนเรามีประสบการณ์
อืม
ได้เป็นหัวหน้าได้ก้าวหน้าแบบฟุกๆนะมีคนอิจฉามีคนโอ้โหทำไมเติบโตเร็วนะแล้วต้องเน้นการนำเสนอไอเดียใหม่ๆวิธีการใหม่ๆมันจะเกื้อกูลการงานเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จดีมากเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีความรอบคอบนะมีความรอบคอบเพราะดาวมฤตยูที่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ออกได้ทั้งสองแนว
อืมค่ะอาจารย์
เปลี่ยนงานเลยก็ได้ หรือตกงานเลยก็ได้
ค่ะ อืม
หรือเป็นหัวหน้าเลยก็ได้ ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าปีเลขอะไรมันทันทีเปลี่ยนแปลงยังไงเราต้องดูในหลายๆด้าน
ค่ะ ค่ะ
หรือเอาให้ดีเป๊ะๆ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี
ค่ะ
ค่ะ
นะมันถึงจะเป๊ะเพราะว่ามีอะไรไปรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีดาวดวงอะไรมากระทบกันแล้วมันส่งผลยังไง
ค่ะอาจารย์
ค่ะ การตรวจสุขภาพดวงนะคะ
อันนี้ เออถึงจะเป๊ะ
ประจำปีอาจารย์จะดูให้นะคะ คือดวงใครจะปัง ดวงใครจะเฮงไม่เฮง
อืม
ดวงดีหรือไม่ดีให้วางแผนชีวิตยังไงล่วงหน้าในของปีนี้
อืม
ก็อย่าลืมมาเอ่อเช็คดวงกับเราก่อนนะคะ
อ่าอันนี้อาจารย์จะดูเอ่อเรียกว่านพเคราะห์ที่จะเสวยอายุในปีนั้นๆนะแล้วส่งกำลังยังไงต้องแก้ยังไงเสริมยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ดูละเอียด
ค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็มาดูเรื่องความรักค่ะอาจารย์
อ่ะ ความรักเนี่ยนะครับชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะรักสดชื่นแต่อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ยก็มันจะมีความเป็นใจนักเลงอยู่ด้วย
อืม
นะ แล้วก็จะแบบเออเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าคิดตามใจของตัวเองจนมัวเมาลุ่มหลงไปเลยนะเคยโดนอย่างนี้ใช่ไหมครับต้านะมันจะมัวเมาลุ่มหลงนะมันจะลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะก็ต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าอารมณ์
อันนี้ ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าคนกำลังคลั่งรักนะอาจารย์
เออประมาณอย่างนั้นเลย
อะไรอย่างนี้นะ ต้องระวังใช่ไหมอย่าคลั่งมาก
คือเน้น
ค่ะ
เน้นเหตุผลให้มากกว่าอารมณ์
อื ม
อืมค่ะ
เพราะว่าอิทธิพลมันจะส่งผลต่อชีวิตเราอะนะ
ค่ะ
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 อันนี้คือเรื่องของดวงดาว
อ่ะ ต่อไปค่ะ สุขภาพค่ะ
สุขภาพนะครับ เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ คือมีดาวพระราหูไปอยู่ที่เรือนสุภะ มันอาจจะส่งผลนะในบางอย่าง แล้วก็มีดาวพระเสาร์เนี่ยไปอยู่ที่เรือนอลิอยู่แล้ว
ค่ะ
นะตรงเนี้ย
อืม
เน้นเลยให้ตรวจสุขภาพดวงประจำปี เพราะมันมีเกณฑ์ผ่าตัดด้วย
โอ
นะ
้
อืม
มีเกณฑ์อะไรในช่องท้อง มีเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้มันเป็นภาพรวมนะ มันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน
ค่ะ
ให้เรามาเช็คดวงดูก่อน
อ่าบางคนถ้าดูแล้ว เอ้ย มันไม่ต้องผ่าก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
หรือว่ากลัวนะ อย่างตอนนั้นมีลูกศิษย์คนหนึ่งก็จะถามว่า โห เขาจะต้องผ่าตัดใหญ่ไหม เขาต้องทำยังไงไหม ก็ดูฤกษ์วันผ่าไป
อืม
ดูฤกษ์เรื่องของแพทย์
อืม
มีเอาชื่อแพทย์ให้เลือกด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เขาก็เรียบร้อยง่าย
ก็ไปตรวจกับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
คุณหมอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรวจดวงนะคะ กับอาจารย์ได้ใช่ค่ะ
อ่าตรวจสุขภาพดวงนี่แหละ
ค่ะ
คือ คือมันสามารถดูได้เลยนะเลือกหมอ
นะคะ อืม
อืม
เลย เอาหมอคนไหน ดูวันผ่าเลยวันไหน อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เพราะบางที
เออ
เอ่อ การแพทย์อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจารย์
นั่นแหละคือคือ คือบางทีเนี่ย ในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
เขามีวันไง วันไหนห้ามทำอะไร
ค่ะ
วันไหนห้ามทำการมงคล วันไหนห้ามเอามีดจรดลงไป เนี่ยมันมันมีได้หมดเลย
อืมค่ะ
เหมือนเราไปผ่าตัดไส้ติ่ง
เออ
แต่ว่าไปตัดอย่างอื่น อะไรอย่างงี้
ความผิดพลาดทางการแพทย์ คือลืม ลืมครีมเอาไว้
ลืมกรรไกรอย่างงี้
ค่ะอ๋อ
เออ ลืมผ้าก๊อซในท้องเออ
เออ อะไรอย่างงี้ต้องมาเช็คดวงก่อนไปตรวจสุขภาพ
เออ
ในของคุณหมอนะแล้วก็เลือกเลือกคุณหมอได้ด้วยจะเอาผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่าง
เออ อันนี้มันเป็นเป็น
ค่ะ
งี้
วิชาโหราศาสตร์เนาะ
ค่ะ
มันสามารถ
ค่ะ
อ่ะต่อไปค่ะ
ดูได้นะครับ
สุขภาพเสร็จแล้วนี่ขาดไม่ได้เลยคือโชคลาภ
โชคลาภชาวลัคนาสถิตสิงห์นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้เงินก้อน นี่บอกไว้เลย
โชคลาภนี่ต้องบอก
นะ
อืม
กันนะคะไม่ใช่เรื่องการงานไม่ใช่เรื่องเงินตกเบอร์
เออ อ่าอันนี้เสี่ยงโชคเลยนะ
เสี่ยงโชคโดยเฉพาะ
ค่ะ
ปัตตนิเป็นสุภะ ปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้านะ หรือการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ มีโอกาสเสี่ยงโชคนะ
ค่ะ
อืม
แล้วมีโอกาสได้เงินก้อนด้วย อย่างนี้
ค่ะ
อ่าโชคลาภเนี่ยพี่หน่อยอยากแนะนำเลยรายการนะคะโชคใหญ่เงินทับตัว
อืม เออ ลงให้แล้วประจำปีสองห้าหกห้า
พลาดไม่ได้นะคะ อืม
ไปดูว่ามีลัคนาตัวเองเปล่านะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดวงดีเกรด A บวกนะรอบนี้ต้อง A บวกค่ะ
เออ A บวกเลย A บวก
ค่ะ
เอาปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้เน้นการไถ่ชีวิตนะ สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กก็ได้
ปล่อยนกปล่อยปลา
อ่า สวดมนต์บูชาดวงชะตานะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครสวดไม่เป็นก็มาติดตามในช่องมีรายละเอียดบอก
ค่ะ
บอกทั้งหมดแล้ว แล้วก็เน้นมา มาเช็คดูนะ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี จะได้ดูว่าอะไรมันเสริมเป็นมงคลเสริมชะตาตัวเองจะได้เป๊ะๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะคะเรามีทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกันอย่าลืมนะคะท่านใดอยากจะตรวจประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือว่า Line at opendao นะคะเรามีจำนวนจำกัดถึงมกราคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการที่ช่อง YouTube นะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆและก็ใหม่ๆทางช่องของเราด้วยค่ะ
และนอกจากนี้นะคะสามารถติดตามกดไลค์ได้ที่ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมค่ะสองค่ะจะเป็นเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะคะและสามค่ะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม ดอท เน็ต ค่ะซึ่งในเว็บไซต์นี้นะคะก็จะมีประวัติความเป็นมาค่ะและก็รวมถึงบทสวดคาถาต่างๆด้วยค่ะ
ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกวันเลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ใครจะถามเรื่องธรรมะ ใครจะถามเรื่องอะไรได้ทุกเรื่อง ยกเว้นดูดวง ถ้าบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ดวงเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวมาดูกันในไลฟ์ทุกวันเสาร์
ค่ะ
สิบโมงถึงเที่ยงผมจะมีไลฟ์แล้วก็จะมีดูดวงฟรีกันด้วยนะ แล้วผมฝากไว้อีกช่องหนึ่งช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ อันนั้นจะเป็นเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ ผมจะอธิบายธรรมะ ธรรมะปฏิบัติ สอนวิธีนั่งสมาธิ วิธีทำฌาน รวมไปถึงงานบุญต่างๆนี้จะแยกเรื่องกัน เรื่องโหราศาสตร์ก็จะอยู่ที่ช่องนี้นะครับ ส่วนถ้าจะเป็นเรื่องธรรมะจะอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืม
ค่ะ
ไปกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ลงให้ทันทีนะครับ ท่านจะได้รับชมได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ